ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเลือกกิ่งไผ่ไปปลูก
โดยที่ไม่ต้องผ่านการปักชำมาก่อนนะครับ
นี่ อันนี้ผมตัดไม้ไผ่มาทั้งลำเลย แล้วไอ้ตัวเล็กๆนี้ผมตัดมาแค่เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเลือกกิ่งแบบไหน นี่นะผมจะพาไปดูตัวอย่าง นี่ติดนะครับนี่ นี่ นี่หน่อย นี่ครับ เวลาปักชำก็ แล้วเราไปตัดแต่งกิ่งไผ่กันดีกว่าครับ นี่ครับไม้ไผ่ทั้งลำแบบนี้ติดทุกข้อนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูเดี๋ยวผมตัดแต่งเสร็จก่อน วันนี้ไม่มีเลื่อยครับ ถ้าใช้มีดก็อย่าเวลาตัดก็ค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆอย่าให้ข้อตรงนี้มันเป็นเสี้ยวรอยแตกแม้แต่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ติด นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปปลูกกัน เดี๋ยวผมแต่งเสร็จก่อน นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรุยกัน นี่ พอดีเลื่อยติดงานครับ ก็เลยต้องใช้มีดอีโตที่ผมเลือกแต่กิ่งใหญ่ๆมานี้ก็คือมันอยู่กลางแจ้งนะครับนี่ ก็คือถ้าเอากิ่งเล็กมาก็อย่างนี้ตายแน่นอนครับ อันนี้ก็เง่าใหญ่นะครับ มาจากเง่าใหญ่ นี่มันอยู่กลางแจ้งผมก็เลยเลือกกิ่งแต่เลือกแต่กิ่งติดชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูก ติดชัวร์ครับแน่นอน มางวดนั้นผมปลูกฝั่งเดียวครับ ฝั่งนี้ผมไม่ปลูกเพราะตอนนั้นมันยังเป็นนาข้าวอยู่ เห็นไหมครับ ผมปลูกฝั่งเดียวมองเห็นไหมครับ ผมปลูกฝั่งขวาฝั่งเดียวเดี๋ยวฝั่งซ้ายผมไม่ได้ปลูกผมจะมาปลูกวันนี้แหละครับพอดีเอาข้าวออก